มีคุณโยมท่านหนึ่งถามว่า หนูรู้สึกเบื่อโลกทำอย่างไรดีคะ เบื่อทุกอย่างในชีวิตเลยค่ะ คุณโยม ดูดีๆนะ บางคนก็รู้สึกเบื่อ บางคนรู้สึกว่าน้อยใจว่าเราเองไม่สมบูรณ์ขาดตรงนั้นขาดตรงนี้เนี่ย มีหมอไทยไปช่วยรักษาคนไข้ที่เป็นต้อหินในพม่า เป็นมากจนตามองไม่เห็นเนี่ย ถ้ารักษาหายก็กลับมามองเห็น เขาว่าไงรู้ไหม ขอให้ตามองเห็นอย่างเดียว จะไม่กลัวอะไรในโลกนี้เลย ความมุ่งมา่ปรารถนาขอให้ตามองเห็นเนี่ย คนไข้ที่เดินไม่ได้ บอกว่าถ้าเดินได้อย่างเดียวแล้วก็ไม่กลัวอะไรในโลกนี้เลย เห็นสิ่งที่เราเองมีอยู่ณขณะนี้เนี่ย เป็นสิ่งที่คนจำนวนมากในโลกเนี่ย ปรารถนาเหลือเกินที่จะมี เราเป็นคนโชคดีมากๆในโลกอยู่แล้วเนี่ย ให้รู้อย่างนั้น อย่าให้เป็นคนที่ว่ามีสมบูรณ์พร้อมเกินไปจนกระทั่งรู้สึกเบื่อ เบื่อมากๆเนี่ย ลองไป เข้าวัดรักษาศีล8นั่งสมาธิดูสัก7วันก็ได้ เราอาจจะพบ คุณค่าความหมายที่แท้จริงของชีวิตชัดเจนขึ้นมา แล้วสามารถดำเนินชีวิตไปได้อย่างถูกต้องแล้วก็มีความสุขเจริญพร
อา